จากเด็กที่สดใสร่าเริงกว่าใครเพื่อน เด็กที่มีความใฝ่ฝันในวันนั้นน่ะ ตอนนี้มันไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว กาลเวลาผันผ่าน เด็กคนนั้นได้เข้าใจในสิ่งที่ควรจะเป็น รอยยิ้มที่บริสุทธิ์ในวันนั้นมันได้จางหายไป สายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังมันได้มืดดับลง แม้แต่เด็กตัวเล็กๆ หรือกระทั่งผู้คนที่บริสุทธิ์เขาก็สามารถฆ่าได้ หากไม่ฆ่าก็ถูกฆ่า ใครกันที่จะเข้าใจในตัวของเขา แม้เด็กคนนั้นจะแปรเปลี่ยนไปมากขนาดไหน สิ่งเดียวที่เขาตามหาและใฝ่ฝันมาตลอดกลับไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลย อิสรภาพ มันคือสิ่งเดียวที่เขาต้องการมาทั้งชีวิต เขาใช้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้มันมา แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของใครก็ตาม เขาแบกรับความผิดบาปต่อการฆ่าคน เพื่อให้เหล่าคนที่เขารักได้มีอิสรภาพ แต่สุดท้ายสิ่งที่เขาทำมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการฆ่าตัวตาย วาระสุดท้ายของเขา เขาถูกคนที่ตนรักฆ่า เพื่อปลดปล่อยเขาไปหาอิสรภาพที่แท้จริง ไม่มีใครที่จะสามารถเข้าใจเขาได้ เขาเพียงแค่ต้องการที่จะอยู่กับคนที่เขารัก แต่โลกใบนี้มันทำให้เขาต้องเลือกในเส้นทางที่โหดร้าย เอเรน เยเกอร์
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000.